สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Electro color จักรวาลสีช่วยจำ ดินแดนที่เต็มไปด้วยสีสันที่มาพร้อมกับคำศัพท์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีทั้งหมด 5 หมวด ให้น้องๆได้ฝึกการอ่านโดยมีสีเข้ามาช่วยนั่นเอง อยากให้น้องๆได้เพลิดเพลินกับคลิปวิดีโอสะกดคำ หรือจะเป็นอีบุ๊กสมุดสีหรรษา ตบท้ายด้วยเกมเติมสระที่หายไป เพียงแค่น้องๆ กดปุ่ม Start ใช้ได้ทั้ง iPad iPhone และ Android น้องๆ ก็จะพบกับจักรวาลทั้ง 5 หมวด มีทั้งหมวดสัตว์ ผลไม้ ตัวเลข สี และร่างกาย ไหนลองดูซิว่าถ้าคลิกตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น หากน้องๆ กดคลิกตรงนี้ น้องๆ ก็จะเจอกับคลิปวิดีโอที่สอนทั้งคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แยกสีของสระและพยัญชนะอย่างชัดเจน ให้น้องๆ ได้ฝึกจำสระไปด้วย และหากเลื่อนลงมาน้องๆ ก็จะเจอกับสมุดอีบุ๊กสีหรรษาที่มีคำศัพท์มากมาย สีพื้นหลังจะเปลี่ยนไปตามสีของสระ ให้น้องๆ ได้สังเกตและทายสระที่หายไป และสุดท้ายเกมทายสระเก็บแต้ม หากน้องๆ ตอบผิดมันก็จะขึ้นเตือนสีแดง แต่หากตอบถูกก็จะได้คะแนน ไหนมาลองเล่นกัน จักรวาลสีของพี่ไม่ได้มีแค่หมวดเดียว แต่มีถึง 5 หมวด น้องๆ คนไหนอยากเข้ามาเล่นเกมทายสระกับพี่ กดเข้าลิงก์นี้มาได้เลย รับรองว่าน้องๆ จะได้ฝึกอ่านได้อย่างไม่น่าเบื่ออีกต่อไป จิ้มลิงก์มาเลยนะ